สวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ขนส่งไม่ค่อยดีสวิตช์ก็เลยหลุดแตกแบบนี้ครับ ลูกค้าเอามาให้ประกอบสวิตช์ตัวนี้เข้านะนะมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันมาแบบนี้บอกว่าเก็บมาครบอยู่นะ นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ก็ได้ทำนะครับเพื่อน สวิตช์มันก็มีความสำคัญแหละครับหากกดไม่ได้มันก็ ใช้งานไม่ได้แล้วครับตัวนี้ นะฮะ โอ้ยมันจะทำได้ไหมล่ะเนี่ย การประกอบสวิตช์ตัวนี้เข้ามันจำเป็นที่จะต้องทำการถอดออกมาหรือไม่อย่างไรนี่ครับ หรือว่าเราจะประกอบเข้าไปแล้วเราก็จะบีบฝากลับคืนเข้าไปกับบัตรหนึ่งหรือไม่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่า ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับมันมองไม่เห็นอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเพื่อน อุปกรณ์ชิ้นนี้มันมองไม่เห็นครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ แต่ทีนี้มันมองไม่เห็นนะเห็นไหมครับมันมองไม่เห็นตัวนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้ นะครับ กดเข้าไปมันจะล็อกมันจะเลื่อนได้ ทีนี้ มันจะสามารถที่จะประกอบเข้าไปได้เลยหรือไม่อย่างไร โอ้มันเล็กมากเลย นะฮะ จะอยู่แบบนี้ครับเวลาเรากดปุ๊บ ตัวนี้ มันจะล็อกไว้นะครับ กดอีกครั้งมันจะ เด้งออกมาได้นะครับในทีนี้ตัวนี้คือหน้าสัมผัส หน้าสัมผัสจะอยู่ตรงนี้ มันจะเลื่อนได้กดมาชึบต่อถึงการกดออกไปเส้นนี้กับนี้ต่อกันนะครับ นะครับเดี๋ยวลองประกอบดูหากไม่แกะออกมาแต่ว่าถ้าแกะออกมาเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับแกะหมดเลย แต่ถ้าไม่ต้องแกะออกมาก็ประกอบคานี้ ถ้ามันได้แล้วแจ๋วเลยแต่ถ้าไม่ได้ได้ถอดหมดเลยครับทั้งหน้าทั้งอะไรถอดหมดเลยนะ ถอดหมดเลยนะครับพวกน็อตเนี่ย ถอดหมดเลย แล้วก็ถอดสวิตช์ออกมาโอ้เรื่องยากเลยนะครับนะมันไม่ง่ายนะเนี่ยไอ้ที่หลุดออกมาเนี่ยครับ พิจารณานะครับ มันไม่สามารถที่จะดำเนินการประกอบ ก็จำเป็นจะต้องถอดสวิตช์ออกมานะครับเพื่อนๆ เครื่องนี้ระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะ มันเป็นของใหม่ การหมุนน็อตอะไรต่างๆระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ แน่ล็อกได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมวัดขานะครับ
มาโทรโทรหา
หากมัน ตัวนี้มันออกมาสุดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้
บ่มีแล้ว โอน
ข้ามมาขาหนึ่งก็อย่างนี้ ข้ามขาหนึ่งอย่างนี้ แบบนั้นนะครับ เวลากดเข้าก็
ที่สั่งผิดบ่
นี่ นี่ นี่ไปนะครับนะ อย่าลืมวัดดู ทีนี้ก็ ประกอบเข้าไป
เหลือเหลือเจ้าอ่ะ
นะครับ โดยรวมนะครับ สวยงาม รุ่น สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอส เขาเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวยายหวี
ไอ ซี ภาคจ่ายไฟเขานะครับ เจ็ดแปดหนึ่งห้า กับ เจ็ดเก้าหนึ่งห้า
เออ
ทำเป็นแบบ เอส เอ็ม ดี มา นี่นะ ไอ ซี ทุกวันนี้ก็เป็นตัวเล็ก แต่ก่อนเป็น ไอ ซี ตีนตะขาบตัวใหญ่นะ เดี๋ยวนี้พัฒนาใหม่ <laughs> ซี ต่างๆนะครับ ก็เป็น เอส เอ็ม ดี กันแล้ว อ่ะ เยี่ยมเลยนะครับ อ่ะ ประกอบเข้าไปนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นที่สวิตช์ แตก สวิตช์หลุด นะครับ จากการขนส่ง ไม่สามารถดำเนินการประกอบสวิตช์ได้หากไม่ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาถึงจะประกอบได้ ขนาดถอดออกมาประกอบยังยากอยู่ ประกอบข้างในโดยที่ไม่ถอดออกมา ก็คงจะ เป็นไปได้ยาก ถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ ผมก็เลยต้องถอดออกมานะครับ อ่ะ เรียบร้อย ประกอบสวิตช์เข้านะครับ เพื่อนๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดได้ง่ายนะครับ กดได้ง่ายอยู่ กดแล้วก็จะเป็นไฟสีเขียวด้านหน้านี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็กะว่าจะประกอบเข้าไปโดยที่ไม่ถอดออกมา ก็เป็นไป <laughs> คิดว่าเป็นไปได้ยากนะครับ ก็เลยต้องถอดออกมา ขนาดถอดออกมายังยากอยู่ มันชิ้นเล็กนะครับ แต่ก็ตัวนี้ก็ ความเสียหายมันไม่ได้ถึงกับขั้นว่าแตกนะครับ มันเป็นหลุดนะครับ มันน่าจะขนส่งแล้วมันกระแทกด้านหลังนี่ครับ มันก็หลุดนะครับ ตัวนี้ก็หลุดออกมา มันมีล็อก มีล็อกอยู่สี่จุด แล้วมันก็หลุดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ เราเพื่อนฟังนะครับว่าถอดออกมานะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ แดดครับพี่น้อง ก็เลยมานาเนี่ยจักหน่อย พอดีนามีป่ากล้วย งานบางอันที่เฮ็ดน่ะพี่น้อง โจทย์หน่อยๆนึงครับ สวิตช์แตก สวิตช์หลุด สายหลุด ไล่วงจรแตก แต่ว่ามันอยู่ในมันอยู่เลิกครับ ใช้เวลาโดนแฮง หาทั้งเทื่อบางอันก็บ่มีฮอดอะไรไอ้พวกสวิตช์แตก แม้แต่ไอ้พวกวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นี่โอ้ยหาอะไรยากพี่น้อง ไอ้ที่มันยากบ่แม่นแนวอื่นดอกราคาเครื่องมันถูกค่าแรงซ่อมมันก็ถูก พอมันถูกแล้วแต่ละคนก็บ่เอาอะไรมาไว้รวมทั้งตัวกับผมเองก็บ่ได้เอาอะไรมาไว้ พอบ่ได้เอามาแล้วบาดนี้มันก็เฮ็ดให้หาอะไรยาก ก็เลยเป็นจั่งซั้นครับ บางอันบางแนวประเมินมันน้อยโพด ประเมินว่าโอ้ยมันคือสิเฮ็ดง่ายอยู่ดอก มาเทื่อเปิดออกมาบ่ได้คือจั่งคอร์ดนี่แหล้วนี่ ว่าสิประกอบ เข้าไปโลดมันบ่ได้ มันเป็นสวิตช์ไอ้จุดสัมผัสสวิตช์นั่นน้อยๆอยู่ข้างในน่ะ พอมันน้อยแล้วบาดนี้ มันก็บ่สามารถที่จะบีบกลับเข้าไปได้ทีละก็ต้องถอดออกมาไล่วงจรสองหน้าครับ ไล่วงจรสองหน้าบ่สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวดูดตะกั่วนั่นดูดออกมาได้บัด ก็ต้องให้ความร้อนเบิดทุกขานั่นแหละเนี่ย ให้ความร้อนเบิดทุกขาแล้วค่อยๆงัดออกมาอย่างงัดแฮงนี่ งัดแฮงไล่วงจรสองหน้านี่ตาไก่ทั้งในมันสิหลุดออก บาดนี้ก็มีอีก งัดแฮงหลายความร้อนหลายๆตัวสวิตช์เปื่อยครับเฮ็ดค่อยคือหยังนี่เด้นี่ ประกอบสวิตช์น่ะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเด้น่ะเห็นคลิปวิดีโออยู่นั่นน่ะ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง คือกะแฮงร้อยหนึ่งครับ โอ้ย ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย เฮ็ดยากที่เนาะว่าซั่นงานชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมุนน็อตเบิดซุโตเด้ครับนั่นน่ะ ไอ้ตัวนี้น่ะน็อตฝาหลังมันลูกค้าหมุนมาซื่อๆเด้นั่นถ้าสละหมุนซุโตอีหลีก็บ่ออกเบิด บาดแล้วพอออกแล้วเรียบร้อยซ่อมแล้วก็ต้องเปิดฟังเบิ่งนะมันดังบ่พุ่นเด้ครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเด้นั่น ไอ้ที่ซ่อมอยู่นั่นครับ บ่แม่นธรรมดาลางเทื่อก็อย่าประเมินมันต่ำโพดบ่ไหวเด้อประเมินหน่อยๆนึงอะนะคราวเดียวคือสิแล้วอยู่ดอกว่าซั่นหวายมันบ่แม่นเด้ครับเป็นชั่วโมงครับส่ำนั้นก็ได้ จักไปแล้วพี่น้องเลาะน้ำนาต่ออีกจักรอบก่อนเดี๋ยวสิ เข้าไปเฮ็ดงานสวัสดีครับ